สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้เป็นงานแรกครับของสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้มีโอกาสเอาทุเรียนมาขายในอำเภอน้ำยืน เป็นงานผลไม้ 27 ถึง 30 สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ได้มาเอามาขายแล้วก็มาส่งเข้าประกวดนำครับพี่น้อง นี่เด้อครับร้านสวนทุเรียนร้านก้อยขมชมวิว ทาง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่ มีเบอร์โทรด้วยครับ นี่แหละครับร้าน
ยางพาราก็
มื้อนี้ วันนี้เอามาหกเข่งครับ ทุเรียนเหลือน้อยครับ เพราะว่าทุเรียนขายทุกวันครับ ที่ร้านก็ขาย ตอนนี้วันนี้ก็มาช่วยทางอำเภอ ให้มีสวนทุเรียนมามีน้อยก็เลยมาช่วยทางนายอำเภอ มาช่วยขาย จัดผลไม้เอามาประกวดช่วยกันครับตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน แต่ละสวนก็เหลือน้อยนะครับ นี่ ตัวนี้สวนตาบุญ
แล้วยางต้นถ้วยมานี่หมู่บ่อยู่นำเด้ ของผมรับประกันนะครับ เพราะผมใช้ EM
ตัวนี้สวนทุเรียนตาบุญ มามีเงาะมีอะไรด้วย หลายๆสวน
สุดยอดนะครับ
ครับ
เราประยุกต์ใช้
สวนตาบุญก็มีทุเรียนมีเงาะส่งเข้าประกวด
ปี
นี่ ตาบุญ
ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ก็มีผู้ไม่หวังดีนะครับ ไปขโมย เขาก็มาสั่ง
นี่สวนเสี่ยหมอก สวนเสี่ย 10 ล้านครับ สวนเสี่ย 10 ล้าน โอ้ย นี่ของแท้ครับ สวนเสี่ย 10 ล้าน เสี่ยหมอกเสี่ยต้อย เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ครับ
ยังจักต้น
ยังอยู่ประมาณสี่ห้าต้นเลยนะ
สี่ห้าต้น โอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ต้นหน่อยเพื่อน
หลายเลย ทุเรียนหลายเลย
เพื่อนหลายเลย ครับ ครับ
มากรอบก็มี มากสุกพอดีกินก็มี มากดิบเอาไป
ครับ
มื้อสองมื้อก็มี
ปีนี้หนึ่งในน้ำยืนได้เลยครับ สองสวนอ้ายน้องนี่ สุดยอด
ครับผม มาเด้อ มาเด้อ มาในงาน
ตัวนี้สวนพ่อศิลป์ก็มาเหมือนเดิม เจ๊เจี๊ยบ เจ๊เจี๊ยบ โอ้ เจ๊เจี๊ยบนี่ดังในปีนี้ ทุเรียนหลายแฮง โอ้ ครบเซตเลย ทุเรียนมีหอดไข่ดาว เขาเอิ้นหยังเอิ้นนี่ ปลาร้าเนาะ โอ้ โอ้ ทุเรียนงามเด้ปีนี้ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ งานยังอยู่ 10 ต้น ขายไปเรื่อยๆ แม่น สวนนี่สวนพอไพศาลครับ สวนทุเรียนอารมณ์ดีครับนี่ สวนพ่อไพศาลเนี่ยข้างหลัง มาขายนี่ครับ สวนพ่อไพศาล สุกเลยครับนี่ ตัวนี้สวน ทุเรียน ตาบุญ ร้านกาแฟตาบุญนะตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ปอกพร้อมนี่ ตาบุญมาเองเลย มือปอกผู้เดียว
ครับ ปอกบ่ค่อยเป็น
ผู้หนึ่งขายกาแฟ
ปอกทุเรียนบ่เก่ง เป็นแต่ผู้ขาย
แม่น
เรื่องปอกบ่ค่อยเป็น
นี่อีกสวนหนึ่งครับ <laughs> มีแต่ตำบลบุเปื่อยเฮาแหละครับ อำเภอน้ำยืน หลายๆตำบลครับ มาจัดงานผลไม้ ครับ ตัวนี้ตำบลยางใหญ่ครับ สวนทุเรียนแม่น้องแป้ง พ่อน้องแป้ง ตำบลยางใหญ่ นี่ครับ ตำบลยางใหญ่ครับ ตำบลยางใหญ่ ขายทุเรียน ปอกทุเรียนด้วย ฝีมือมาก ตรงนี้ตำบลยางใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นสินค้าโอท็อปครับ สินค้าโอท็อป นี่นะครับ ผลไม้ วันนี้วันที่ 2 ครับ คึกคื้นมาก เนี่ย คื้นมากครับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาขายครับ 2 วันแล้ว มีหลายๆสวนครับ สวนทุเรียนครับ เนี่ย วันนี้วันที่ 2 คึกคักมาก สวนทองพูนทุเรียน ตัวนี้สวนภูทิพย์ ตัวนี้สวนเลียงศักดิ์ 180 ตัวนี้สวนเลียงศักดิ์ <laughs> ตัวนี้สวนแม่ลาตรี ตัวนี้สวนเงาะครับ สวนหยกไทย จะแซ่บนะครับ เสียงก็อาจสิบ่สู้หมอลำนี่เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เสียงมีมันแก้วครับ ให้พี่น้องชม มีหลายสวน ตัวนี้สวนเงาะ สวนเงาะของอาจารย์มาขายเอง สุดยอดเลย เป็นกระเซ้าพร้อมนะครับ ตัวนี้สวน นี่สวน หลายสวนครับ 180 หลายสวนครับ สวนนี้เบิดแล้ว มีหลายๆสวนครับ แต่ว่าเสียงมันสิสู้อันไหนวะเนี่ย ตัวนี้สวนนันทิดา
ค่ะหวานค่ะ
โอ้ย นันทิดา นันทิดา
สบายดี สบายดีนะ
ตัวนี้สวนพญายสวัย สวนพญายสวัย ตัวนี้สวนนี้
หาหน่วยเด้อหาหน่วย อะไร แมนแมนแมน
ตัวนี้สวนตาบุญ สวนตาบุญ <laughs> เกษตรฟิว ตัวนี้ท่านประธานใหญ่ สวัสดีครับ
เขากินขอเสากัน
นี่ครับ ก็เป็นสวน FC เหมือนกันครับ ที่ติดตามสวนตาบุญครับ ครับ หลายๆสวนครับ นี่ครับ สวนนี่ก็ ขายทุเรียนครับ สวน ไอ้พ่อไพศาล ตัวนี้สวนพ่อไพศาล นาคีรักษ์ สวนทุเรียนอารมณ์ดี นี่ครับ ทุเรียนขาย มีหลายราคาครับ มีให้แพ็คพร้อม นี่สวนซ้อใหญ่ สวัสดีครับ
มันขายดีแค่นี้ค่ะ
เป็นยังไง ปีนี้
เป็นยังไง
หมานแฮง
หมานแฮง
บอกพี่น้องเนี่ย เออ บอกพี่น้องเนี่ย
สัมภาษณ์เลยจ้ะ บอกพี่น้อง
บอกพี่น้องเนี่ย บ่ได้หลายดอก
บ่ได้หลายดอกค่ะ
ได้ 10 ล้าน
5 บาท
<laughs> นี่ละซ้อใหญ่ แฟนเสี่ยหมอก เสี่ยต้อย เอ้ย 10 ล้าน บ่ได้ไปถ่ายสวนนี่มันนี่พี่น้อง บ่มีเวลา นะ
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ ร้านก้อยขมชมวิวและสวนทุเรียน ก้อยขมชมวิวหรือว่าสวนทุเรียนของคุณพ่อเสถียรนะครับ
ครับ
บ้านบูเปือยครับตำบลบูเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่นี่คือทุเรียน คุณภาพดีอีกหนึ่งแปลงหรือหนึ่งสวน ใครมาน้ำยืนถ้าไม่รู้จักสวนนี้ถือว่าเชยนะครับดูครับเนื้อแห้ง
นี่ครับเนื้อ โอ้
ๆแบบนี้ครับผม ถือว่า โอ้โหนี่ครับ เปลือกบางครับ และที่สำคัญนะครับ ทานเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ หวานหอมละมุนลิ้นและที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุนดูเม็ดนี่นะครับ
ครับเม็ด ครับ แก่จัดใช่ไหมเขาเรียกอย่างเงี้ย
แบบนี้ถ้าเป็นจันทบุรีนี่ถือว่า จันทบุรีหวานมันที่นี่ก็เหมือนกันครับ
ครับ
ที่นี่คือของดีอำเภอน้ำยืนและสวน นี้นะครับ ติดหนึ่งใน ติดอันดับหนึ่งต้นๆของน้ำยืนเลยนะครับสวนคุณพ่อเสถียรดูครับ ดูเนื้อครับผม
ครับลองผ่าหมดแล้วชั่งเนื้อดูคราวนี้ครับ ชั่งเนื้อดูนะ
ลูกนี้ลูกไม่ใหญ่ครับผม
ลูกไม่ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่
เนื้อน่าจะไม่ต่ำกว่า7 ขีดขึ้น
ทุเรียนถ้าใครได้ชิมเนื้อตายนะครับ แบบนี้ จะอร่อยมากครับ
เขาเรียกเนื้ออะไรแบบนี้
เนื้อตายครับ
มันเป็นยังไง
ไม่มีเม็ดครับผม
โอ้
อย่างนี้กินไงก็คุ้มครับแบบนี้
โอ้ผมก็ไม่รู้นะ
ไม่มีเม็ดครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ถ้าจะอร่อยจริงต้องตรงนี้อร่อยสุดแล้วครับ
เหรอ เออเนื้อตาย
หวานหอมละมุนลิ้นมากครับ
เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะ
อร่อยมากครับ
นี่นะครับ6 ขีดถึง7 ขีดครับเนี่ย6 ขีด
โอเกรดพรีเมียมอร่อยมากครับส่วนนี้ยอมรับเลยครับ
ครับ การันตีได้
อร่อยมากครับอร่อยครับ
ครับครับครับ
อร่อยครับพ่อ
ครับ